เอาละครับนักเรียนครับคราวนี้เรามาดูเฉลยนะครับเฉลยหลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วส่งงานครูมาแล้วคราวนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังจริงๆเรามี QR code ตรงนี้นะครับซึ่งนักเรียนสามารถค้นคว้าได้อยู่แล้ว คำเฉลยทั้งหลายก็อยู่ในนี้หมดแหละนะครับอยู่หมดเลยแต่ครูจะมาพูดเพิ่มเติมให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเรื่องของสิ่งที่เราจะเรียนกันนี้ก็คือในใบงานนี้คือนักเรียนสามารถตอบถูกหรือเปล่านะครับเรื่องของสารอาหารที่ให้พลังงานกับไม่ให้พลังงานถ้าให้พลังงานเท่าไหร่ โอเคนะครับซึ่งอันดับแรกเราเห็นเลยครับสารอาหารชนิดไขมันเนี่ยจะเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานมากที่สุดเลย ถูกไหมครับมากสุดคือให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่ต่อกรัม จบครับ2ครับโปรตีนให้พลังงานเช่นกันนะครับก็คือให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ส่วนวิตามินนี้มันไม่ให้พลังงานนะครับแต่ร่างกายเราก็ขาดไม่ได้นะครับคาร์โบไฮเดรตก็ให้พลังงานเหมือนกันครับ4กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ส่วนเกลือแร่ไม่ให้ครับน้ำไม่ให้ครับแต่ร่างกายก็ขาดไม่ได้นะครับดังนั้นสารอาหารที่พลังงานมีด้วยกัน3อย่างใหญ่ๆได้แก่โปรตีนคาร์โบและไขมัน โปรตีนคาร์โบไขมันโปรตีนคาร์โบไขมันโอเคนะครับท่องไว้เลยโดยไขมันให้พลังงานมากที่สุด โอเคนะครับจบแล้วใครตอบถูกตามนี้ก็ถือว่าเก่งมากแสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังในใบงานนี้ครับ ใน QR code ที่ครูให้ไปนักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็จดนักเรียนทำได้แน่นอนครูเชื่อแต่การเรียนหมายว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อทำข้อสอบอยากให้เรียนด้วยความเข้าใจโอเคครับอยากให้เรียนด้วยความเข้าใจ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับ คราวนี้ครูมีคำถามต่อว่าเอ๊ะ ข้าว เป็นสารอาหารอะไร ข้าวเป็นสารอาหารมีสารอาหารอะไร เป็นสารอาหารอะไรอยู่ข้างในนะครับข้าวนี่เป็นพวกแป้ง ถ้าเกิดเรารู้ว่าข้าวเป็นแป้ง แป้งก็เป็นสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต จบครับ เผือกครับ เผือกที่เรากินเวลาทำกับขนมหวานทำขนมหวานที่ทำใช้เผือกเผือกก็เป็นพวกแป้ง ก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตครับ ผลไม้ครับผักและผลไม้นะครับคุยเรื่อง2ข้อเลยเพราะจริงๆมันแยกเด็ดขาดไม่ได้นะ มันไม่สามารถแยกได้ว่าผักผลไม้มีอะไรอย่างเด็ดขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จริงครับผักผลไม้มันเป็นพวกวิตามินและเกลือแร่เป็นหลักเลย มันจะแยกขาดจากกันไม่ได้โดยส่วนใหญ่นะครับต่อไปครับเรามาถึงมันบ้าง มันนี่เป็นพวกแป้งครับ มันสำปะหลังเป็นพวกแป้งก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตครับ ต่อไปครับไข่ไก่ไข่ไก่นี่เป็นพวกโปรตีน เป็นพวกโปรตีนแน่นอนครับกินไข่แล้วจะได้โปรตีน ให้พลังงานนะครับ ต่อไปครับ น้ำมันพืชก็เป็นพวกไขมันแน่นอนครับเป็นพวกไขมันให้พลังงานเหมือนกันนะครับ9กิโลแคลอรี่เอาความรู้ข้างบนมาตอบต่อด้านล่างได้เลยใครตอบตามนี้ก็ถือว่าสุดยอด โอเคสุดยอดครับผ่านคราวนี้มาดูใบต่อไปครับ น้ำตาล น้ำตาลมีสารอาหารอะไรอยู่คำตอบคือเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตครับ คาร์โบไฮเดรตได้แก่พวกอะไรครับพวกแป้ง ถูกต้องไหมครับพวกน้ำตาล ถูกต้องครับพวกมัน พวกเผือกพวกเนี้ยเป็นพวกคาร์โบทั้งหมดเลยเราต้องพยายามจำมันให้ได้นะมันเป็นความรู้พื้นฐานธรรมดาธรรมดานะครับตรงจุดนี้ เนื้อครับเนื้อเป็นโปรตีน กินเนื้อเราจะได้โปรตีนครับ ต่อไปครับเนย เนยเป็นพวกไขมัน นะครับ เนยนะครับ เป็นพวกไขมัน โอเคนะครับเพราะทำมาจากนมนะครับที่มาทำให้เกิดการตกตะกอนลอยข้างบนเป็นพวกไขมันนี่คือพวกเนย นมนี่มีสมบัติกินนมแล้วจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตถ้าร่างกายเจริญเติบโตเป็นพวกโปรตีน เป็นพวกโปรตีนเป็นหลักเลยนะครับต่อไปน้ำมันหมูก็เป็นพวกไขมันครับ ต่อไปพวกถั่วทั้งหลายก็เป็นพวกโปรตีน กินถั่วก็ได้โปรตีนเหมือนครับนั้นโปรตีนมันจะเป็นต้องได้จากสัตว์อย่างเดียวได้จากพืชก็ได้เช่นพวกถั่วทั้งหลายจะให้โปรตีนเช่นกัน ต่อไปครับพวกผักครับผักก็คล้ายๆกับผลไม้ก็คือให้วิตามินและก็เกลือแร่ ครูเขียนเลยว่าให้บอกให้ได้2คำตอบ เอาละครับก็เป็นอันจบในใบงานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนักเรียนส่งงานมาหาครูแล้วนะครับตอนนี้ครูก็เฉลยให้เราได้รู้เลยว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร ทั้งหมดนี้ครูบอกเลย มันอยู่ที่นี่ ดังนั้นทำไมครูถึงต้องพยายามบอกพวกเราว่า QR code ที่ครูอัดวิดีโอให้เนี่ยนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะครับเพราะครูอยากจะสอน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็อย่างที่พูดนะครับมันไม่สามารถไปสอนตรงๆได้ดังนั้นครูก็พยายามที่จะอัดวิดีโอให้เราได้ดูนะครับเพื่อไม่เป็นภาระของผู้ปกครอง นะเพราะว่าครูก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดให้เราได้ดูทบทวนแล้วก็ลองทำดูนี่คือสิ่งที่เราสามารถไปใช้ต่อไปสอบเพื่อเข้าต่อระดับที่มัธยมศึกษาได้ต่อไป โอเคนะครับก็จบสำหรับใบงานนี้นะครับ จบครับ